When we allow the truth of the Word of God to dominate our lives,
เมื่อเรายอมให้ความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปกครองอยู่เหนือชีวิตของ เรา
you know, we are opening ourselves to the power of freedom.
เท่ากับเรากำลังเปิดประตูให้กับพลังของเสรีภาพนั้นทำงาน
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we thank God for this opportunity to study the Word of God together.
เราเองก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับโอกาสที่ดีที่เราได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกัน
And so please prepare your Bibles, because this week we're gonna talk about what is Faith?
ยังไงอยากจะให้เราเตรียมพระคัมภีร์เอาไว้ให้พร้อมนะครับ ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันในหัวข้อความเชื่อคืออะไร
You know, last week we talked about the power of faith
เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้พูดเกี่ยวกับพลังแห่งความเชื่อ
and how God wants us to live by faith
และพระเจ้าเองก็ต้องการจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
and how faith affects all of our lives.
และความเชื่อก็ส่งผลกระทบกับชีวิตของเราในทุกๆด้านเลย
But this week, let's look at what is faith according to the Bible.
แต่ในสัปดาห์นี้อยากจะให้เรามาดูด้วยกันว่าความเชื่อคืออะไรจากพระคัมภีร์
So before we go further, please share this video with your loved ones.
ยังไงก่อนที่เราจะแบ่งปันอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักด้วยนะ ครับ
And also subscribe to this channel so that you can take advantage of all the teachings we have.
และอย่าลืมที่จะกด subscribe นะคะ เพื่อคุณเองจะได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนดีๆมากมายที่อยู่ในช่องนี้
And so the Bible talks about what faith is,
พระคัมภีร์ได้พูดถึงความเชื่อคืออะไร
and our understanding of faith should come from the Word of God.
และความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับความเชื่อตรงนี้จะต้องมาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
If God has called us to a life of faith,
ถ้าพระเจ้าเรียกเรามาให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
I believe it is the highest kind of life.
ผมเชื่อว่านี่ก็คือรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด
Living by faith in the Word of God
การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในถ้อยคำของ พระเจ้า
is the most powerful way to live our lives.
ก็จะเป็นวิธีที่มีพลังที่สุดเลยในการดำเนินชีวิตของ เรา
And so our, our understanding of faith must come from what God has revealed in His Word.
ความเข้าใจของเราที่มีเกี่ยวกับความเชื่อจะต้องมาจากการที่พระเจ้าเปิดเผยความจริงของพระองค์ไว้ในถ้อยคำนี้
So I hope that you will gain a greater understanding of biblical faith this week.
ผมหวังว่าในสัปดาห์นี้คุณจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อตามแนวทางของพระคัมภีร์มากขึ้น
Now let's look at the first verse in James chapter one.
ให้เรามาดูในข้อแรกด้วยกันในยากอบบทที่หนึ่ง
James chapter one, twenty-three to twenty-five.
ในยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing himself in, in his natural face in a mirror.
เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่มองดูหน้าตัวเองในกระจกเงา
For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was.
เพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไป และก็ลืมในทันทีนั้นว่าตัวเองเป็นอย่างไร
Verse twenty-five, but he who looks into the perfect law of liberty and continues in it, and is not a forgetful hearer, but a doer of the work, this one will be blessed in what he does.
ในข้อ ยี่สิบห้า ได้บอกว่า แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้นไม่ได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติและปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติตามของตน
Now, this is talking about the life of faith,
ตรงนี้พูดถึงวิถีชีวิตแห่งความ เชื่อ
uh, which has two aspects. One is hearing the word of God.
ซึ่งจะมีอยู่สองด้านด้วยกันด้านแรกเลยก็คือการที่เราจะต้องฟังหรือได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
And then doing the word of God or acting on the word of God.
แล้วหลังจากนั้นเราก็ประพฤติตามหรือกระทำตามถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้ยินมา
Now, what's interesting is in the first part of verse twenty-five, it says,
สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือในส่วนแรกของข้อ ยี่สิบห้า นี้ได้บอก ว่า
but he who looks into the perfect law of liberty.
แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพ
You know, this is talking about looking into the Word of God.
ตรงนี้พูดถึงการมองดูในถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, God wants us to stay focused on the Word of God.
พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยจดจ่ออยู่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
But notice there's a, there's a very um, interesting way it is phrased here.
แต่ก็ให้เราดูด้วยว่าในตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์ได้ใช้คำที่น่าสนใจมากๆ
The law of liberty.
เป็นบัญญัติแห่งเสรีภาพ
Now, you know, according to this, uh, this translation here,
ถ้าดูจากฉบับการแปลตรงนี้ แล้ว
you know, this is not like the Old Testament law.
ตรงนี้เนี่ยบัญญัติตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึงเป็นธรรมบัญญัติที่เหมือนคล้ายๆเป็นกฎหมายในพันธสัญญาเดิม
It is talking about a spiritual law, just like we have natural laws in our world.
แต่ว่าบัญญัติตรงนี้เนี่ยพูดถึงกฎทางฝ่ายวิญญาณซึ่งในโลกของเรานั้นก็มีกฎทางฝ่ายธรรมชาติที่กำลังทำงานอยู่
Now, this is something that I want us to really study out today and this week.
และนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เราได้มาศึกษาด้วยกันในวันนี้แล้วก็ทั้งสัปดาห์นี้เลย
Because faith is a spiritual law.
เพราะว่าความเชื่อก็เปรียบเสมือนเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
Now, first of all, we have to recognize, just like there are natural laws, there are spiritual laws.
ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าในโลกฝ่ายธรรมชาติของเราเนี่ยก็มีกฎต่างๆที่กำลังทำงานอยู่ดังนั้นในโลกฝ่ายวิญญาณเองก็จะมีกฎที่ทางฝ่ายวิญญาณใช้ในการทำงานด้วยเช่น กัน
Now, we know that natural laws are very important for life to exist here on this planet.
แล้วกฎทางฝ่ายธรรมชาติก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ที่จะสามารถดำรงอยู่ได้
You know, life would be impossible without the law of gravity,
ชีวิตจะไม่สามารถดำรงต่อไปได้เลยถ้าไม่มีกฎของแรงดึงดูด
without the laws of physics,
หรือไม่มีกฎของฟิสิกส์
without the laws of chemistry.
หรือไม่มีกฎของเคมีใด ๆ
See, without these natural laws consistently working, life would be impossible.
ถ้าไม่มีกฎทางฝ่ายธรรมชาติที่ทำงานอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะดำรงต่อไปได้
And what's important for us to see is this,
และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราควรจะเห็นและเข้าใจก็ คือ
that these natural laws were created by God, who is a spirit.
กฎทางฝ่ายธรรมชาติเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างหรือกำหนดเอาไว้ซึ่งพระเจ้านั้นทรงเป็นพระวิญญาณ
So we can say that the source of these natural laws is the spiritual realm.
เราก็สามารถพูดได้ว่าแหล่งของกฎทางฝ่ายธรรมชาติทั้งหมดนั้นก็มาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณ
Which means there has to be spiritual laws too.
ซึ่งหมายความว่าโลกทางฝ่ายวิญญาณก็จำเป็นจะต้องมีกฎต่างๆด้วยเช่นกัน
And a lot of believers don't recognize these spiritual laws.
แต่ผู้เชื่อมากมายเนี่ยที่ไม่ได้เข้าใจถึงกฎทางฝ่ายวิญญาณเหล่า นี้
And so the simple, the simplest way to understand is this.
วิธีที่เราจะเข้าใจได้ง่ายๆเลยก็ คือ
You know, there are consistent things in our natural world, like the law of gravity.
ก็ในโลกฝ่ายธรรมชาติของเราเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ทำงานอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นกฎแรงดึงดูด
It works every day. It works for all of us all the time.
เพราะกฎแรงดึงดูดตรงนี้เนี่ยก็ทำงานทุกวันแล้วก็ส่งผลกระทบกับเราทุกคนและทำงานอยู่ตลอดเวลาด้วย
And because gravity is so consistent, life can happen here.
และเป็นเพราะกฎแรงดึงดูดตรงนี้ทำงานอย่างสม่ำเสมอจึงทำให้ชีวิตดำรงอยู่บนโลกใบนี้ ได้
And all of us have to cooperate with the laws of nature or law, laws of gravity.
และเราทุกคนก็จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับกฎในฝ่ายธรรมชาติหรือว่ากฎแรงดึงดูด นี้
You know, that's why we don't jump from the building.
เราเลยไม่ใช่ว่าขึ้นไปบนตัวอาคารสูงๆแล้วก็กระโดดลง มา
You know, we don't go against the law of gravity,
เราไม่ได้ทำในสิ่งต่างๆที่มันจะต่อต้านกับกฎแรงดึงดูดตรง
right?
นี้
You know, if we want to uh, stay safe in this planet, we have to obey the laws of nature.
ถ้าเราเองอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยบนโลกของเราเราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามหรือว่าอยู่ภายใต้กฎต่างๆในทำนองเดียวกัน
In the same way, if we want to grow in the Spirit,
ถ้าเราเองอยากจะเห็นว่าตัวเราเติบโตมีความเข้าใจในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณมาก ขึ้น
if we want to take advantage of the power of the Word of God,
ถ้าเราเองอยากจะเห็นถ้อยคำของพระเจ้าเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตบนโลกของเรา
if we want to walk in the victory that God has provided for us through Jesus Christ,
ถ้าเราอยากจะเห็นชัยชนะที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นกับ เรา
we have to understand spiritual laws and cooperate with spiritual laws.
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจกฎทางฝ่ายวิญญาณแล้วก็ให้ความร่วมมือกับกฎเหล่านั้นด้วย
So now coming back to James chapter one here,
ตอนนี้ถ้าย้อนกลับมาดูในยากอบบทที่หนึ่ง นี้
look at it again. It says, he who looks into the perfect law of liberty.
ในข้อนี้บอกว่าแต่ผู้ที่พิจารณาดูวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพ
Now, I, I want the Thai to be translated Just like this, just like we explained, the law of liberty, like the law of gravity, right?
แต่ผมอยากจะให้ภาษาไทยเนี่ยแปลออกมาเหมือนกันกับฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ในฉบับภาษาอังกฤษได้บอกว่าเป็นกฎแห่งเสรีภาพก็เหมือนกับกฎแรงดึงดูด
In, in other words, when we study the Word of God,
คือเมื่อเราเองได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
we are cooperating with a law, with a spiritual law of liberty.
เราเองกำลังให้ความร่วมมือกันกับกฎแห่งเสรีภาพซึ่งเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
When we put the Word of God in our hearts,
เมื่อเราได้ใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในใจของ เรา
when we allow the truth of the Word of God to dominate our lives,
เมื่อเรายอมให้ความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปกครองอยู่เหนือชีวิตของ เรา
you know, we are opening ourselves to the power of freedom.
เท่ากับเรากำลังเปิดประตูให้กับกฎหรือว่าพลังของเสรีภาพนั้นทำงาน
In other words, anyone who opens their life, opens their heart, and looks into the Word of God,
ใครก็ตามที่เปิดใจเปิดชีวิตของเขาแล้วก็ดูในถ้อยคำของพระเจ้า
no matter who they are,
ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ก็ตาม
no matter how great their bondage is,
ไม่ว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าถูกสิ่งที่ไม่ดีผูกมัดเอาไว้มากขนาดไหน
they can experience freedom
เขาเองก็ยังสามารถได้รับประสบการณ์กับเสรีภาพนี้
because the Word of God is a spiritual law of liberty.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นกฎแห่งเสรีภาพซึ่งเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
Because laws are some things that, that always work for everybody.
เพราะว่ากฎเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำงานให้กับทุกคนอยู่ แล้ว
You know, just like gravity works equally for everyone.
อย่างเช่นกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็ทำงานในชีวิตของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
Natural laws is no respecter of persons.
แล้วกฎทางฝ่ายวิญญาณก็ไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใดเป็นพิเศษ ด้วย
In the same way, spiritual laws are not respecter of persons.
ในทางเดียวกันเนี่ยกฎทางฝ่ายวิญญาณก็ไม่ได้เห็นแก่หน้าใครเป็นพิเศษ
So James here is saying
ตรงนี้ยากอบจึงได้บอกว่า
there is a spiritual law called the law of liberty.
ก็มีกฎทางฝ่ายวิญญาณอยู่ที่ชื่อว่ากฎแห่ง เสรีภาพ
And that is the Word of God.
และกฎแห่งเสรีภาพตรงนี้ก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
So, so when we hear the Word of God,
เมื่อเราได้ยินถ้อยคำของ พระเจ้า
when we put the Word of God in our hearts,
เมื่อเราใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในใจเรา
when the Word of God dominates our life,
และเมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้ปกครองอยู่เหนือชีวิตของเรา
we will experience liberty in our lives.
เราจะได้รับประสบการณ์กับเสรีภาพในชีวิตของเราด้วย
We're not saying maybe we will.
เราไม่ได้บอกว่าเออไม่แน่เราอาจจะ
No, because it's a spiritual law, if we cooperate, we will experience it.
แต่เป็นเพราะมันเป็นกฎไงมันเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณถ้าเราให้ความร่วมมือทำตามกฎนี้ยังไงเราก็จะได้รับประสบการณ์กับผลของกฎนี้ ด้วย
Because when we talk about natural laws, we don't say maybe it'll work tomorrow.
เพราะเมื่อเราพูดถึงกฎทางฝ่ายธรรมชาติเราก็ไม่ได้บอกนี่ใช่ไหมว่าเออหรือว่ากฎเหล่านี้มันอาจจะได้ผลกับฉันในวันพรุ่งนี้
No, it works all the time consistently.
แต่โดยความเป็นจริงแล้วกฎเหล่านี้กำลังทำงานแล้วก็ผลของมันก็ส่งผลกระทบกับเราทุกๆคนอย่างสม่ำเสมอทุกวัน
And so I say this to bring us to this point
ผมพูดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเพื่ออยากที่จะให้เราเข้าใจประเด็น นี้
that one important way to understand faith is to see it as a spiritual law.
ว่าวิธีหนึ่งที่เราจะเข้าใจในเรื่องของความเชื่อได้ก็คือการที่เราต้องเห็นว่าความเชื่อเนี่ยเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
Faith is a spiritual law
ความเชื่อเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
that works through the power of God's word in our hearts.
และกฎนี้ก็ทำงานผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจของเรา
You know, when you put the word of God in your life,
เพราะเมื่อคุณเนี่ยใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณ
you activate the law of faith.
คุณเองก็กำลังสั่งให้กฎแห่งฝ่ายวิญญาณหรือกฎแห่งความเชื่อตรงนี้ทำงาน
The God kind of faith, the biblical kind of faith.
ซึ่งเป็นความเชื่อแบบของพระเจ้าเลย เป็นความเชื่อตามแนวทางของพระองค์
You see, so I want you to recognize, first of all, that there are spiritual laws like natural laws.
ก่อนอื่นผมอยากจะให้คุณได้ตระหนักถึงความจริงตรงนี้ว่าก็มีกฎทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่อย่างสม่ำเสมอเหมือนกันกับกฎในฝ่าย ธรรมชาติ
So if we want our Christian lives to be fruitful, effective, and victorious,
ถ้าเราหากจะเห็นชีวิตคริสเตียนของเรานั้นเกิดผลมีประสิทธิภาพมีชัยชนะ
we have to cooperate with these spiritual laws.
เราจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับกฎทางฝ่ายวิญญาณนี้ด้วย
Um, I want to mention three spiritual laws so that you can understand as an example.
ผมก็อยากที่จะพูดถึงกฎทางฝ่ายวิญญาณสักสามอย่าง ซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้คุณเนี่ยเพื่อคุณจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้น
Now, now, first of all, we already talked about the law of faith.
ก่อนอื่นเราได้พูดไปแล้วว่าเป็นกฎแห่งความเชื่อ
You know, the Bible also talks about the law of sin and death.
พระคัมภีร์ยังพูดถึงเรื่องของกฎแห่งบาปและความตายด้วย
The law of sin and death is a spiritual law.
กฎแห่งบาปและความตายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
What it means is because you are in Adam,
ความหมาย ของตรง
you were in Adam,
ความหมายของตรงนี้ก็คือคุณเนี่ยเคยอยู่ในอาดัม
you inherited sin nature and death through Adam.
คุณเองก็ได้รับเอาลักษณะความบาปและความตายเข้ามาในชีวิตโดยผ่านทางอาดัม
It is our spiritual inheritance from Adam's fall.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกที่เราได้รับถ่ายทอดมาจากการทำผิดของอาดัม
And the Bible also talks about the law of the Spirit of life in Christ.
และพระคัมภีร์ก็ยังพูดถึงกฎแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ ด้วย
The Bible also talks about the law of sowing and reaping.
และพระคัมภีร์ก็ยังพูดถึงกฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยว
And all these spiritual laws are mentioned in the Bible.
กฎทางฝ่ายวิญญาณต่างๆเหล่านี้ที่พระคัมภีร์ได้เอ่ยถึง
And through the Word of God, we cooperate with these laws.
และโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าก็เท่ากับเรากำลังให้ความร่วมมือกับกฎต่างๆเหล่านี้อยู่
So today, what I want you to remember is this.
และวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยจำไว้ก็ คือ
When you hear the Word of God,
เมื่อคุณได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า
and don't forget it,
แล้วคุณไม่ลืม
you put it in your heart,
คุณใส่ถ้อยคำนั้นเข้ามาใน ใจ
and then you practice the Word of God,
แล้วคุณเองก็ทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
you cooperate with the law of faith and the law of liberty.
คุณกำลังให้ความร่วมมือกับกฎแห่งความเชื่อและกฎแห่งเสรีภาพ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
We thank you for your word guiding us, leading us today.
เราขอบคุณที่ถ้อยคำของพระองค์นั้นชี้แนะเรานำทางเราในวันนี้
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับ หนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้